ในช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาติดตามการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามีการกลายพันธุ์กันในหลายประเทศทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาว่าพอเจ้าไวรัสโควิด สิบเก้า มีการกลายพันธุ์แบบนี้แล้วเนี่ยจะยิ่งทำให้การกระจายของเชื้อนั้นเป็นไปอย่างเร็วขึ้นหรือไม่ ล่าสุดมีคำตอบออกมาแล้วค่ะ โดยสำนักข่าว รอยเตอร์ส มีการรายงานผลการวิจัยเรื่องการกลายพันธุ์ของไวรัสโคโรนาฉบับเต็มที่ได้รับการเผยแพร่ผ่านทางวารสาร Nature Communications นะคะ ชี้ออกมาแล้วว่าการกลายพันธุ์ของไวรัสชนิดนี้ไม่ได้ทำให้อัตราการแพร่กระจายของเชื้อมีความรวดเร็วขึ้น งานวิจัยนี้เป็นผลงานของทีมนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยลอนดอน มหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ด ศูนย์วิจัยการเกษตรเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศของฝรั่งเศส และมหาวิทยาลัยเรอูนิยง วิเคราะห์จีโนมของไวรัสที่เก็บตัวอย่างจากผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวน สี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม คนจาก เก้าสิบเก้า ประเทศจนถึงเดือนกรกฎาคมค่ะ โดยศาสตราจารย์ลูซี ฟานดรอป จากสถาบันพันธุศาสตร์ของมหาวิทยาลัยลอนดอน และเป็นผู้นำร่วมในการวิจัยครั้งนี้เปิดเผยว่านักวิทยาศาสตร์ได้พบการกลายพันธุ์หรือการเปลี่ยนแปลงของไวรัสโคโรนาถึง หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหก ชนิด แต่ว่ายังโชคดีที่ไม่พบการกลายพันธุ์ที่ทำให้เชื้อโควิด สิบเก้า แพร่กระจายเร็วขึ้นเลย อย่างไรก็ตามศาสตราจารย์ฟานดรอปก็ได้เตือนด้วยนะคะว่าตอนนี้เองเนี่ยพวกเรายังจำเป็นที่จะต้องระมัดระวังและสังเกตการการกลายพันธุ์ใหม่ๆต่อไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งในขณะที่วัคซีนกำลังจะพร้อมใช้งานแล้วทั้งนี้ไวรัสมีการกลายพันธุ์ตลอดเวลา เช่นไวรัสไข้หวัดใหญ่จะมีความเปลี่ยนแปลงบ่อยกว่าไวรัสชนิดอื่นๆ การกลายพันธุ์ส่วนใหญ่ก็จะมีค่าเป็นกลาง แต่ว่าบางกรณีก็อาจทำให้ไวรัสมีฤทธิ์มากขึ้นหรือลดต่ำลงได้ และบางกรณีก็อาจทำให้วัคซีนมีประสิทธิภาพลดลง ทำให้ต้องมีการพัฒนาวัคซีนกันเป็นประจำ เหมือนวัคซีนไข้หวัดใหญ่ที่ต้องพัฒนากันใหม่ทุกๆปีนั่นเองค่ะ